ค่ะ มาดูตัวอย่างที่สามต่อนะ ตัวอย่างที่สามบอกว่า y คูณ สอง x ลบสาม เท่ากับสาม พี่ตั้งชื่อให้เป็นสมการที่หนึ่ง สอง y ลบ xy บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ตั้งชื่อให้เป็นสมการที่สอง อ่ะ ขอจัดรูปนิดนึง ขอจัดรูปสมการที่หนึ่ง จัดรูป สมการที่หนึ่ง ให้เป็น ให้เอา y กระจายเข้าไป คูณกระจายเข้าไป สอง x คูณ y ได้ สอง xy ลบ สาม y สามคูณ y ได้ y สาม y ค่ะ เท่ากับสาม ให้อันนี้ชื่อสมการที่สาม โอเคเนาะ และจัดรูป จัดรูปเนาะ สมการที่สอง ให้ทำไง ให้เอาลบหนึ่งเนี่ยย้ายไปอยู่ฝั่งขวา เป็น สอง y ลบ ลบ xy เหมือนเดิมเลย บวกหนึ่งกลายเป็นลบหนึ่งอยู่ที่ฝั่งขวา ลบหนึ่ง อ่า เริ่มดูง่ายขึ้น อันนี้ให้เป็นชื่อว่าสมการที่สี่ เริ่มดูง่ายยัง เสร็จแล้วยังไงต่อ เสร็จแล้วทำเหมือนเดิม พยายามกำจัดตัวแปร ระหว่างพจน์ y เนี่ย ซึ่งสัมประสิทธิ์เป็นสองกับสาม กับพจน์ xy ซึ่งสัมประสิทธิ์เป็นสองกับหนึ่ง อันไหนเปลี่ยนง่ายกว่า คำตอบก็คือ xy เพราะว่าแค่เปลี่ยนสมการที่สี่ก็พอแล้ว ถูกไหม ถ้าจะเปลี่ยน y เนี่ย ต้องเปลี่ยนทั้งสมการที่สามและสี่ แต่ถ้าเปลี่ยน xy ก็เปลี่ยนแค่สมการที่สี่ โดยการเอาสมการที่สี่ทำอะไร เอาไปคูณสองตลอดทั้งสมการ โอเค เอาสมการที่สี่คูณสองตลอดทั้งสมการจะได้ สองคูณ สอง y ลบ xy เท่ากับ สองคูณลบหนึ่ง กระจายออกมาได้เป็น สี่ y สองคูณ สอง y ได้ สี่ y ลบ กระจายเนาะ ลบ สอง xy เท่ากับ สองคูณลบหนึ่งได้ลบสองค่ะ ให้อันนี้ชื่อสมการที่ห้า ทีนี้เห็นอะไรไหม สมการที่สามกับที่ห้า มันมีอะไร มันมีพจน์นี้ ซึ่งถ้านำมาบวกกัน จะทำไม จะตัดกัน เป้าหมายของเราคืออะไร ตอนนี้เป้าหมายของเราคือพยายามลดจำนวนพจน์ลงให้เหลือแค่หนึ่ง ตอนนี้มีสองถูกปะ ตอนนี้มี x y กับ y แต่เราจะทำให้เหลือแค่ y ละ ด้วยการเอาสมการที่สามบวกกับสมการที่ห้า ด้วยการเอาสมการที่สาม มาบวกกับสมการที่ห้า จะได้ว่า สอง xy นี่คือฝั่งซ้ายของสมการที่สามเนาะ ลบ สาม y บวก สี่ y ลบ สอง x y เท่ากับ ฝั่งซ้ายของสมการขอโทษค่ะฝั่งขวาของสมการที่หนึ่งที่สามเนาะคือสาม บวกกับฝั่งขวาของสมการที่ห้าคือลบสอง โอเค ทีนี้จัดรูปออกมา สอง x y ตัดกับ สอง x y ลบ สาม y บวก สี่ y ได้ y สามลบสองบวกลบเป็นลบเนาะสามลบสองได้หนึ่ง อ่าได้แล้วว่าค่า y เป็นหนึ่ง ค่า y เป็นหนึ่งเสร็จแล้วทำไง เสร็จแล้วก็แทนค่า y ที่ได้ แทน y เท่ากับหนึ่ง ลงใน สมการสองแล้วกัน โอเคเนาะ สมการสองเขาว่าไว้ว่านี่ สอง y ลบ x y บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์พี่แทนเลย สอง y ใช่ไหม สอง y ก็เป็นสองคูณหนึ่งลบ x y x ต้องการหา y เป็นหนึ่ง บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ โอเค ข้อก่อนๆหน้านี้เนี่ยเราพยายามทำตัวแปร x ให้ออกมาได้ก่อนตัวแปร y แต่ข้อนี้เราทำตัวแปร y ออกมาก่อนจำได้กันไหม ไม่ว่าตัวไหนจะออกมาก่อนอ่ะมันได้ทั้งคู่โอเคนะอย่าไปยึดติดกับมัน สองคูณหนึ่งได้สองลบ x คูณหนึ่งได้ x บวกหนึ่ง เท่ากับศูนย์ สามลบ x เท่ากับศูนย์เพราะงั้น x เท่ากับ สาม นะ เพราะงั้นคำตอบของเราคือ สาม หนึ่งอย่าลืมเวลาตอบเป็นคู่อันดับยังไงก็ตามต้องตอบค่า x ก่อนค่า y ไม่ว่าเราจะคิดออกมาในกระบวนการคิดของเราเนี่ยคำตอบ y จะออกมาก่อนหรือหลังพอเอามาตอบเป็นคู่อันดับจะต้องให้ x ขึ้นก่อน y เสมออันนี้สำคัญมาก ขั้นสุดท้ายที่สำคัญเช่นกันคือขั้น ตรวจคำตอบ อย่าลืมต้องทำทุกข้อ เราจะแทน คำตอบของเราในสมการอ่าสมการหนึ่งคือสอง y คูณสองลบสาม สอง x ลบสามเท่ากับสาม สมการที่สองคือ สอง y ลบ x y บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์อ่า คำตอบของเราคืออะไรนะ คือสาม หนึ่ง ทำเลย y คูณ สอง x ลบสาม y คือหนึ่ง สอง x สองคูณสาม ลบสามเท่ากับสาม หนึ่งคูณกับ สองคูณสามได้หกลบสามเท่ากับสาม หนึ่งคูณหกลบสามได้สามเท่ากับสามจริงไหมจริงงั้นเช็คต่อ สอง y สมการที่สองแล้ว สอง y y คือหนึ่งลบ x y คือสามคูณหนึ่ง สามคูณหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ สองคูณหนึ่งได้สองลบสามคูณหนึ่งได้สามบวกอีกหนึ่งเท่ากับศูนย์ สองลบสามได้ลบหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์จริงไหมจริงงั้นสรุปเลยสรุปคำตอบได้ว่าเวลาสรุปเนี่ยเขียนตอบตอบก็ได้เขียนสามจุดอย่างนี้ก็ได้นะแต่อย่าเขียนจุดแนวนี้นะอันนี้มันจะหมายถึงเพราะว่าเนาะมันคนละอันอ่ะให้เอาสามจุดแบบนี้ตอบเลยคือสามกับหนึ่งโอเคสังเกตดูตัวอย่างที่หนึ่งจำได้ไหมมีกี่คำตอบมีสี่คำตอบตัวอย่างที่สองมีกี่คำตอบมีสองคำตอบตัวอย่างที่สามมีหนึ่งคำตอบแหมคำตอบเริ่มน้อยลงเรื่อยๆคิดว่าคำตอบขอโทษค่ะคิดว่าตัวอย่างที่สี่จะมีกี่คำตอบอ่าลองเดากันดูแล้วเดี๋ยวไปดูกัน
อืมอย่าลืมกด subscribe กันนะครับ